สวัสดีครับเพื่อนๆช่างวันนี้ช่างพารู้จะพามารู้เรื่องราคาของเหล็กกล่องแต่ละชนิดที่เรามาทำโครงหลังคา เอาเรามาดูกันนะครับอันนี้ เหล็กกล่อง หน้ากว้างนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งครับก็คือกว้างคูณยาวนิ้วครึ่งคูณยาว 1.2 มิล ตกเส้นละ215 บาทอันนี้เอามาทำแปรครับ เหล็กชนิดนี้ก็คือเหล็กเคลือบอลูเคลือบซิงค์ครับก็คือบางคนเรียก กัมมะไนครับ แต่ตัวนี้ก็2 คูณ 4 1.2 มิลเหมือนกันครับตกเส้น410 บาท เนี่ยครับเวลาเช็คเหล็กก็มันจะมีเหล็กเต็มแล้วก็ไม่เต็มครับเวลาเราไปดูคือถ้าเหล็กเต็มก็จะแพงหน่อย แล้วตัวนี้3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งก็เรียกว่านิ้วครึ่งคูณ3ตัวนี้ก็ตกอยู่325 บาทครับเพื่อนๆ ก็เผื่อเพื่อนช่างจะไปประเมินที่จะทำต่อโรงครัวต่อบ้านแล้วเพราะบ้านหลังนี้เขาก็ต่อโรงครัวมาแต่ว่าเขาก็จะเซฟ แต่ว่าโครงหลังคาเราก็ถักเหล็กแน่นแล้วก็ ก่ออิฐก่อกำแพงเข้าไปมันก็จะดูแข็งแรงอยู่แล้ว ก็เลยไม่ซีเรียสทำตามงบครับ แล้วมาแผ่นครอบข้างแผ่นครอบข้างนี้ก็ตกเมตรละ40 บาท บางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านี้หน่อย ก็ตามราคาขนส่งเขานะครับ แล้วแผ่น เมทัลชีทนี่ก็ 0.35 ตกเมตรละ115 บาทครับ เผื่อเพื่อนช่างที่จะเอาไปประเมินที่จะต่อเติมบ้านเอง ตกเราจะเอายาวเท่าไหร่แล้วตัวนี้ ครอบจั่วก็อยู่ที่เมตรละ50 บาท หรือบางที่ก็40 บาทนะไม่เกินนี้ ก็เราจะได้ดูไปก็เพื่อจะไปประเมินสร้างบ้านหรือทำอะไร แล้วมีเสาตัวหนึ่งตัวนี้4 คูณ 4ก็คือกว้างคูณยาว4 คูณ 4 4 นิ้วครับ ตัวนี้ก็ 1.8 มิลตกเส้นละ1,223 บาท เพราะจะมาทำเสาที่ต่อขึ้นไป บ้านหลังนี้เขาให้ต่อโรงครัวเพิ่มขึ้นมา เพราะตัวบ้านเขาอยากได้ยาวกว่านี้หน่อยก็เลยมาต่อ แล้ว ยังไงถ้าทำต่อไปเรื่อยผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆให้ดู เราก็คอยติดตามกันนะครับว่าเรามาแบ่งปันความรู้กัน เนี่ยก็ลองเพิ่มแต่งขึ้นไป เราทำของเก่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมต้องถักเหล็กถักอะไรอีก เยอะเดี๋ยวเทคก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับแค่นี้ครับ